เช่นเดียวกับอิหร่านเนี่ยวัตถุประสงค์ที่เราต้องการให้เขามาอยู่ที่นี่เนี่ยเรามาเล่นกับเราก็คือต้องการ ทำความรู้จักเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกน้องๆว่า ไม่ต้องไม่ท้อถอย กับเรื่องอะไรทั้งสิ้นวันนี้เนี่ยนะคะแนนเขาสี่คะแนนเราสามคะแนน นะเพราะฉะนั้นโดยเชิงปฏิบัติแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะขยับขึ้นมาได้ นะรองจากญี่ปุ่นนะนะ นะแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับสปิริตของพวกเรา ศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย นะไม่สำคัญเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆเล่นกันเต็มที่เฉลี่ยการเล่นกันนะอาจจะเป็นเกมที่หนักแต่ว่าทุกคนก็เหมือนกันหมดนะทุกทีมก็เช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้น้องๆเนี่ยโฟกัสกับแมตช์นี้ นะเพราะว่าเราจะไม่มีแมตช์อุ่นเครื่อง นะก่อนไปจีนอาจจะมีทีมจีนซึ่งรอ confirm อยู่เพราะฉะนั้นต้องพวกเราต้องกระหายที่จะเล่นนะต้องกระหายที่จะเจออิหร่านต้องนะต้องสู้กันเต็มที่เพราะเขาก็ไม่ได้เหนือกว่าเรา นะใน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 ทุกองคาพยพละในทุกในทุกทุกเหลี่ยมหรือทุกนะ แต่ว่าอยู่ที่พวกเราเท่านั้นเองว่านะเราต้องยกสปิริตของพวกเราแล้วก็พยายามทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้ว enjoy การเล่นด้วยนะสนุกกับการเล่นนะแล้วก็เฉลี่ยการเล่นนะทุกคน ให้ความสำคัญกับแมตช์นี้ด้วยนะก็จะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ช่วยเรา ในเส้นทางของเราตรงนี้นะพวกเราขอให้สู้กันเต็มที่นะนะแล้วก็ทุกคนเอาใจใส่ในเกมนี้แล้วก็เล่นกันอย่างเต็มที่นะเพราะว่าเราจะไม่มีแมตช์อื่นมากมายอีกแล้วนะ นะทำงานกันเต็มที่นะพวกเรานะนะขอให้โชคดีมีชัยทุกคน
เป็นไง ไม่เป็นไร
สาธุ